สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ถ้าหากว่าท่านเองมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพว่าเอ๊ะทำไมเราถึงกินอะไรก็ว่าดูแลตัวเองอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แต่ทำไมเรายังเจ็บปวดหรือว่ามีโรคต่างๆ เกิดขึ้นกับตัวเราเอง ลองฟังแล้วก็ชมจากรายการปฏิวัติสุขภาพนะคะ อาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เรานั้นเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนพฤติกรรมของเราและสุขภาพของเรานั้นดีขึ้นค่ะพบกับอาจารย์ปานเทพอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ในสัปดาห์นี้อาจารย์เตรียมข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตาลมาฝากกัน
ครับ
เลยต้องย้อนกลับมานึกถึงอาหารการกินของเราทุกวันนี้นะคะอาจารย์
ครับ
มันแทบจะหวานไปซะทุกอย่างเลย
ใช่
จนบางคนเนี่ยเขาบอกว่าบางทีเราไปสั่งอาหารกินตามร้านอาหาร กินข้าวนอกบ้านเนี่ยนะคะทำไมอาหารมันติดรสหวานไปหมดเลย มันเลยเหมือนกับว่ามันกลายเป็นรสพื้นฐานไปแล้วสำหรับตอนนี้ว่าให้มันออกรสหวานสักนิดนึง
จน ใช่ ใช่
ถึงจะอร่อย คนก็เลยติดรสหวานไปเลยนะคะ
ครับ ครับ ผมก็เลยมาชวนท่านผู้ชมเนี่ยพยายามที่จะงดหวาน
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าหวานเนี่ยเป็นเหตุแห่งโรคเนี่ยเยอะมากนะครับ เราก็จะมาไล่เรียงกันว่าโรคอะไรอีกที่เราเจอนอกจากเมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงระบบภูมิคุ้มกันแย่ลงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะมาพูดถึงงานวิจัยผลกระทบของน้ำตาลต่อโรคภูมิแพ้และโรคหอบหืด
ค่ะ
ผมเป็นมาก่อนตอนเด็กๆนะครับ ต้องใช้ยาพ่น
ค่ะ
สูดยาด้วย นะครับ แล้วก็กินยาแก้แพ้
ค่ะ
แก้อักเสบเพื่อขยายหลอดลม คอผมถึงจะยาวนะครับ คนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยจะมีคอยาวกว่าปกติ
อ๋อเหรอ
โดยธรรมชาตินะครับ
อ๋อค่ะ
คนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยไม่มีใครเคยรู้เลยว่า มีสาเหตุหนึ่งที่สำคัญคือเกี่ยวกับการกินน้ำตาลมาก หรือการกินหวานเป็นประจำหรือกินแป้งมาก
ค่ะ
แล้วก็กินน้ำตาลควบคู่กันด้วยนะครับ นี่ครับ ก็เลยมีงานวิจัยในปี 1985 ระบุเลยว่าน้ำตาลสามารถเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคหอบหืดได้ เพราะระบบภูมิคุ้มกันแย่
ค่ะ
ร่างกายก็สามารถ จับทุกอย่างเป็นสิ่งที่แปลกปลอมได้ง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดการติดเชื้อยีสต์แคนดิดา
ค่ะ
ซึ่งผมเคยอธิบายแล้วว่ามันคือเชื้อที่ก่อให้เกิดการอักเสบของลำไส้
ค่ะ
ก่อให้เกิดโรคภูมิแพ้ตามมา โรคหอบหืดก็ต้องตามมาแน่นอนนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วสามารถเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีนทำให้รบกวนการดูดซึมโปรตีนในอาหาร พอติดเชื้อยีสต์แล้ว เพราะว่าเชื้อแคนดิดานี่นะครับ มันชอบโตในน้ำตาล ยีสต์ก็ต้องชอบตัวน้ำตาลอยู่แล้ว
ค่ะ
ดื่มนมมากเขาก็เจริญเติบโตได้ดี
ชอบ
กินน้ำตาลมากเขาก็ยิ่งชอบเจริญเติบโตชิงพื้นที่อื่นได้มาก
ค่ะ
ลำไส้อักเสบลำไส้บวม
อืม
ก็สามารถทำให้โปรตีนมีโมเลกุลใหญ่เกินไปเข้าไปตามผนังหลอดเลือดผนังลำไส้
ค่ะ
ร่างกายก็บอกว่านี่คือสิ่งแปลกปลอมก็กลายเป็น ลักษณะของการเปลี่ยนโครงสร้างโปรตีนทำให้รบกวนการดูดซึมโปรตีนในอาหาร และผลต่อเนื่องตามมาก็คือทำให้เกิดโรคภูมิแพ้อาหาร
อืมอืม
เพราะฉะนั้นหลายคนที่มาที่แลบของเรานี่นะครับแล้วก็ตรวจสอบอาหารอะไรที่เราไม่ควรกินเนี่ยส่วนหนึ่งคือความผิดปกติจากการไม่สามารถย่อยโปรตีนได้เป็นไปตามปกติเพราะมีน้ำตาลเป็นอุปสรรค หรือการกินหวานเป็นอุปสรรคเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มี บัญชีรายชื่อของอาหารห้ามกิน6เดือนเยอะๆมากๆเนี่ยนะครับ งดน้ำตาลลงทันทีหรืองดไปเลย แล้วก็บริโภคแป้งให้น้อยลง
ค่ะ
สถานการณ์ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้น
งดน้ำตาลอย่างเดียวจะได้กินอีกหลายอย่าง
จะได้กินอีกหลายอย่าง
ที่ถูกห้ามค่ะ
จะเริ่มดีขึ้นแล้วก็กินอาหารสด
ค่ะ
มากขึ้นแล้วก็หลีกเลี่ยงที่อาหารที่เรายังแพ้อยู่เพราะฉะนั้นใครสนใจก็เชิญที่ Manager Lab ได้ที่บ้านพระอาทิตย์นะครับยังเปิดอยู่ในเรื่องของการตรวจ
ค่ะ ค่ะ
ภูมิแพ้อาหารเพื่อไม่ให้เราเป็นภูมิแพ้อาหารและโรคหอบหืดด้วย
ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ
ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ประการถัดมาก็คือพอเริ่มมีอาการผิดปกติใช่ไหมครับ เราก็จะค้นพบความหวานนี่แหละที่ลูกก็ดีหรือหลานก็ดีเกิดอาการผื่นคันในโรคผิวหนังในเด็ก
ค่ะ
ไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามาจากหวาน
อืม
ไม่รู้ตัวหรอกครับว่ามาจากนมวัว
ค่ะ
เพราะว่าในนั้นมีน้ำตาลแลคโตสอยู่
ค่ะ
เขาก็เลยเกิดอาการผื่นแพ้
อืมค่ะ
ง่ายนะครับ และ เมื่อเราพูดถึงน้ำตาล เราก็ต้องมาสนใจว่าน้ำตาลมันไปไหน มันเข้าไปในกระแสเลือดอย่างไรผมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับก่อนที่จะมาถึงสไลด์ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับว่า น้ำตาลเนี่ย เมื่อเราเข้าสู่ร่างกายแล้ว เราสามารถเก็บ น้ำตาลในรูปของไขมันได้ ไม่ว่าจะเป็นรูปของ ไกลโคเจนที่ตับ
ค่ะ
หรือไขมันตามเนื้อเยื่อหรือ ไขมัน ที่หลอดเลือด แน่นอนถ้ามันค้างตามหลอดเลือดไม่มีที่เก็บแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดอนุมูลอิสระทำให้หลอดเลือดเสียหาย พอหลอดเลือดเสียหายแล้วร่างกายก็จะสังเคราะห์ไขมัน LDL ไขมันที่ทุกคนประนามว่ามันเป็นผู้ร้ายนี่นะครับไปพอกเพื่อรักษาบริเวณที่อักเสบหรือมีอนุมูลอิสระโจมตีนั้นเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็ต้องมาศึกษาว่าความเชื่อที่ผมเชื่ออย่างนั้นที่ผมพูดในรายการนั้นจริงหรือไม่นะครับ ก็มาดูงานวิจัยปี 1986 ค้นพบก่อนว่า ก่อนที่เราจะเข้าใจน้ำตาลเนี่ยให้เข้าใจว่าอวัยวะชิ้นหนึ่งที่สำคัญของร่างกายเราคือตับอ่อน เมื่อน้ำตาลที่เราบริโภคเข้าไปแล้วนี่นะครับ ตับอ่อนเนี่ย จะเพิ่มระดับอินซูลินให้สูงขึ้น เพื่อเอาน้ำตาลเข้าไปที่เนื้อเยื่อ
อืมค่ะ
โดยธรรมชาติ
ค่ะ
ถ้าร่างกายเราไม่มีที่เก็บแล้ว อินซูลินก็ไม่อยากจะผลิต เพราะว่าเราอ้วนเกินไปแล้ว
ค่ะ
หรือมันเกินความสามารถที่เนื้อเยื่อเราจะรับได้แล้วร่างกายก็ไม่อยากจะผลิต หรือเรายังดื้อต่อไป ฉีดอินซูลินเข้ามาในร่างกาย ร่างกายเราก็จะเกิดภาวะถูกบีบบังคับให้เอาน้ำตาลไปอัดตามเนื้อเยื่อจนปริ ถ้าร่างกายไม่สามารถจะรับน้ำตาลได้แล้วต่อให้มีอินซูลิน ร่างกายก็จะดื้อต่ออินซูลินไม่ยอมเอาน้ำตาลมาเลี้ยงในเยื่อเซลล์
ค่ะ
ผลก็คือคราวนี้ต้องการน้ำตาลแต่ก็ไม่ได้น้ำตาล สมองก็จะกระทบทันที เกิดเป็นเบาหวานขึ้นมาที่ไม่สามารถเอาน้ำตาลไปเลี้ยงสมองได้เพราะร่างกายต่อต้านอินซูลิน
ค่ะ
ก็จะเป็นโรคที่สมองไม่รับน้ำตาลกลายเป็นโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสัน นะครับแล้วก็ระบบประสาททุกอย่าง เรรวนแล้วก็แปรปรวนแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายเห็นไหมครับสำคัญมากเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้ว การกินน้ำตาลมากก็เพิ่มระดับอินซูลินให้สูงขึ้นนะครับ ทีนี้ น้ำตาลเนี่ยสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูงขึ้น หลังอดอาหาร ไม่ทุกคนอดอาหารเท่ากันแหละครับ แต่ว่า มันจะสูงขึ้นผิดปกติสำหรับคนที่บริโภคน้ำตาลมาก นะครับและ บางคนแปลกใจอ้าว ทำไมงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งบอกว่าน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดต่ำลงจนกระทั่งเกิดภาวะขาดน้ำตาล คือร่างกายเนี่ยฉลาดนะครับ คือเวลามีน้ำตาลออกมาเขาก็ผลิตอินซูลินออกมา จำนวนมากเพื่อเอาน้ำตาลไปเลี้ยงที่เซลล์
ค่ะ
ถ้าเราบริโภคน้ำตาลที่ดูดซึมเร็วมากร่างกายก็จะดูดสังเคราะห์อินซูลินฮอร์โมนเนี่ยออกมาจากตับอ่อนออกมาเร็วมาก ทีนี้พอน้ำตาลเข้าไปในกระแสเลือดเร็วแล้ว ผลที่ตามมาก็คืออินซูลินก็จะค้างอยู่ ทำให้เราโหยน้ำตาลต่อหลังจากนั้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนกินน้ำตาลเป็นประจำเนี่ย มักจะติดน้ำตาลเพราะว่าต้องการน้ำตาลต่อหลังจากนั้นเพราะร่างกายมีอินซูลินต่อ
อืม
ดังนั้นคนกินน้ำตาลแล้วก็อยากจะหิวต่ออีกคนกินแป้งเยอะบ่ายๆก็จะหิวน้ำตาลแล้ว นะครับบางคน กินมื้อเย็นหนักกินแป้งเยอะตกกลางคืนหิวน้ำตาลต้องชงกินอะไรกินอีกแล้ว
หิว
เหตุก็เพราะว่าเรามีอินซูลินหลั่งออกมามาก เพราะกินน้ำตาลมากแล้วเหลือคงค้างอยู่ นะครับ